โรคหัวใจเนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหนนะคะเรามาฟังว่าเออหัวใจเกิดจากอะไรนะคะเราเป็นโรคอะไรถึงเป็นโรคหัวใจได้นะคะมันมีสาเหตุกี่อย่างนะคะหลายโรคแล้วทำไมคนอยู่ดีๆถึงเป็นโรคหัวใจนะคะเรามาฟังกันนะคะโรคหัวใจเขาบอกว่าอาจจะเกิดจาก การรักษาหรือว่าอาจจะรักษาได้นะคะหากพบตั้งแต่เนิ่นๆนะคะดังนั้นควรปรึกษาแพทย์เฉพาะทางเกี่ยวกับอาการของเรานะคะเพื่อลดความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคหัวใจนะคะนี่คือสิ่งสำคัญนะคะหากคนในครอบครัวของเรามีประวัติโรคหัวใจนะคะเราก็ ลองไปตรวจสอบดูก่อนนะคะว่าเออเรามีปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจไหมนะคะมันจะมีหลายสาเหตุนะคะหัวใจนะคะก็คืออวัยวะที่ประกอบไปด้วยกล้ามเนื้อ และภายในกลวงนะคะอยู่บริเวณ กลางใต้กระดูกหน้าอกค่อนข้างไปทางซ้ายเล็กน้อยนะคะมันจะเต้นอยู่ตุ๊บๆนะคะหัวใจมีหน้าที่สูบฉีดโลหิตนะคะนำพาออกซิเจนและสารอาหารไปยังทุกส่วนของร่างกาย หัวใจของเราแบ่งออกเป็นสี่ห้องนะคะมีสองห้องบนสองห้องล่างนะคะหัวใจซีกขวาจะรับโลหิตที่ใช้แล้วจากร่างกายนะคะแล้วก็สูบฉีดไปยังปอดเพื่อได้รับออกซิเจน โลหิตที่ออกจาก เอ่อที่มีออกซิเจนนะคะก็จะกลับไปยังหัวใจห้องด้านซ้ายนะคะ และก็ถูกสูบฉีดผ่านเส้นเลือดใหญ่ไปยังทุกส่วนของร่างกายนะคะอันนี้ก็ เป็นการทำงานของหัวใจนะคะเขาบอกว่าหัวใจเนี่ยเริ่มตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของมารดานะคะกล้ามเนื้อหัวใจก็จะมีลักษณะพิเศษกว่ากล้ามเนื้ออื่นๆคือสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าได้เองนะคะไฟฟ้าที่เกิดขึ้นก็จะเริ่มต้นจากหัวใจห้องบนขวานะคะกระจายออกมาไปตามเซลล์นำไฟฟ้าซึ่งมีอยู่ทั่วไปในหัวใจนะคะเริ่มจากห้องขวาข้างบนแล้วก็ บนซ้ายบนขวานะคะแล้วก็ลงหัวใจห้องล่างนะคะเมื่อเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจถูกกระแสไฟฟ้านี้นะคะก็จะเกิดการหดตัวนะคะ ทำให้เกิดการบีบตัวนะคะของหัวใจนะคะ อ่าโรคหัวใจมีอาการเป็นยังไงบ้างนะคะก็อาการของโรคหัวใจเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับชนิดของโรคหัวใจด้วยนะคะ อาการของโรค หลอดเลือดหัวใจนะคะก็คือจะมีอาการแบบเจ็บหน้าอกนะคะมักจะมีอาการแน่นอึดอัดเหมือนคนมีมีอะไรมากดทับตรงหน้าอกนะคะทำให้หายใจไม่สะดวกนะคะอาจจะมีอาการปวดร้าวไหล่นะคะแขนซ้ายแขนขวานะคะแล้วก็มักไป ขึ้นไป เวลาไปออกกำลังกายนะคะหรือว่ามีอาการรุนแรงขึ้นนะคะก็อาจจะมีเมื่ออยู่เฉยๆก็มีการเจ็บนะคะอาการที่เราจะสังเกตได้ก็คือเหนื่อยง่ายหายใจถี่นะคะนอนราบไม่ค่อยได้นะคะ แล้วก็ บวมนะคะหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะหน้ามืดหมดสตินะคะส่วนอาการที่สองนะคะอาการของโรคหัวใจที่เกิดจากภาวะหัวใจที่เต้นผิดจังหวะนะคะอันนี้ก็เหมือนของ หมอเลยนะคะหัวใจของ ของเราเนี่ยคือจะเต้นเร็วเกินไปหรือช้าเกินไปหรือไม่สม่ำเสมอนะคะอาการของโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยอาจจะรวมถึง หัวใจเต้นสะดุดนะคะหรือว่าเต้นรัวๆเร็วๆนะคะ ไปทีละนิดทีละนิดนะคะหรือว่าบางคนก็เต้นรัวๆเลยแล้วก็หยุดนะคะของของหมอจะเป็นแบบนี้นะคะก็บางคนก็จะมีอาการเจ็บหน้าอกหรือรู้สึกไม่สบายนะคะหรือว่า หายใจถี่เหนื่อยง่ายนะคะอันนี้ก็ใช่นะคะวิงเวียนศีรษะนะคะเวียนหัวนะคะมาเป็นลมหมดสติอันนี้คืออาการของเขาหมดเลยนะคะ เอ่อเขาบอกว่าข้อที่สามเนี่ยคืออาการของโรคหัวใจที่เกิดจากหัวใจพิการนะคะพิการแต่กำเนิดนะคะก็เกิดจากการทำงานของความบกพร่องของหัวใจนะคะพิการแต่กำเนิดมักจะสังเกตเห็น ได้นะคะหลังคลอดไม่นานนะคะเด็กน้อยเนี่ยมักจะเจอนะคะโดยโดยมักมีสัญญาณและก็อาการผิดปกติของหัวใจเนี่ยในเด็กนะคะรวมถึง สีผิวซีดเทาเขียวนะคะเราจะสังเกตจากสีเล็บมือนะคะอาการบวมขาหน้าท้องนะคะหรือว่าบริเวณดวงตานะคะในทารกมักจะพบการหายใจถี่นะคะเราก็จะเจอนะคะเวลาฟัง ฟังหัวใจเนี่ยเราจะรู้เลยนะคะมันจะมีรอยรั่วนะคะ เวลาทานนมนะคะเด็กจะตัวเขียวนะคะนิ้วจะปุ้มๆนะคะ ความบกพร่องนะคะที่หัวใจพิการแต่กำเนิดเนี่ยคือมักจะได้รับการวินิจฉัยว่า ในวัยเด็กของ ทารกหรือในวัยผู้ใหญ่เนี่ยสัญญาณของความบกพร่องของหัวใจพิการแต่กำเนิดมักจะไม่เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตทันทีนะคะ หายเอ่อเขาบอกว่าเวลาสังเกตนะหายใจจะไม่ออกระหว่างออกกำลังกายหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆนะคะ เหนื่อยง่ายนะคะออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมนะคะหรือว่าอาการบวมที่มือที่เท้านะคะหรือว่าปากสีเขียวคล้ำเล็บมือเขียวคล้ำอย่างนี้นะคะได้สังเกตนะคะต่อไปอาการที่สี่นะคะอาการของโรคหัวใจที่เกิดจากกล้ามเนื้อหัวใจนะคะก็ในระยะแรกของกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยก็อาจจะเป็นอาจจะไม่แสดงอาการนะคะแต่ว่ามีอาการแย่ลงสามารถสังเกตได้จากหายใจไม่ออกขณะทำกิจกรรมหรือว่าพักผ่อนนะคะมีอาการ บวมที่ขาข้อเท้านะคะหรือว่าอาการเหนื่อยล้าเหนื่อยง่ายหายใจถี่นะคะนอนราบไม่ได้นะคะเต้นผิดจังหวะนะคะหรือว่าเวียนหัวมึนงงหรือว่าเป็นลมได้นะคะ อาการที่ห้านะคะ ก็คือหัวใจที่เกิดจากการติดเชื้อนะคะถ้าเกิดมีการติดเชื้อนะคะหัวใจที่เยื่อบุหัวใจนะคะมีการอักเสบนะคะคือ การติดเชื้อที่มีผลต่อเยื่อบุด้านในของหัวใจนะคะแล้วก็ลิ้นหัวใจนะคะสัญญาณนะคะแล้วก็อาการติดเชื้อที่หัวใจอาจจะรวมถึงการมีไข้นะคะ การมีไข้อ่อนเอ่ออ่อนแออ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะเหนื่อยง่ายนะคะมีอาการบวมที่ขาหรือหน้าท้องนะคะหรือว่าการเต้นของหัวใจผิดจังหวะนะคะผิดปกติด้วยนะคะมีอาการไอแห้งนะคะบางคนผอมโซนะคะมีผื่นหรือว่ามีจุดขึ้นที่ผิวหนังและก็เล็บผิดปกตินะคะอันนี้คืออาการของหัวใจที่เกิดการติดเชื้อนะคะส่วนอาการที่หก นะคะของโรคหัวใจก็คือเกิดจากลิ้นหัวใจตีบหรือรั่วนะคะส่วนมากที่มีอาการแบบนี้ก็คือคนที่มีภาวะไขมันในเลือดมันสูงนะคะอาการของลิ้นหัวใจ ทำหน้าที่เขาบอกว่าลิ้นหัวใจเนี่ยทำหน้าที่เปิดปิดเพื่อให้เลือดไหลผ่านนะคะหัวใจโดยตรงนะคะซึ่งมีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้ลิ้นหัวใจนะคะแสดงอาการลิ้นหัวใจตีบแล้วก็อาการรั่วนะคะ รวมถึงอาการต่างๆก็คือเราจะสังเกตจากอาการเหนื่อยล้าหายใจถี่นะคะเหนื่อยง่ายหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะหรือว่ามือเท้าบวมเป็นลมหมดสติหรือมีไขมันในเลือดนะคะอันนี้ก็มีส่วนนะคะ ควรพบแพทย์เมื่อใดนะคะเราก็ควรพบแพทย์เมื่อมีอาการเหล่านี้นะคะเจ็บหน้าอก ด้านซ้ายร้าวไปข้างหลัง <coughs> นะคะอันนี้ก็คือสังเกตส่วนมากเห็นไหมคะเวลาหมอตรวจคนไข้หมอก็จะถามว่าคนไข้มีภาวะหัวใจนะคะหมอก็จะถามว่าเจ็บอกด้านซ้ายร้าวไปข้างหลังไหมมีอาการ หัวใจเต้นผิดจังหวะไหมนะคะหายใจถี่นะคะ <coughs> ถ้ามีอาการแบบนี้นะคะรีบๆพาไปโรงพยาบาลก่อนนะคะหรือว่าคนไข้มีอาการเป็นลมนะคะหรือว่าโรคหัวใจเนี่ยอาจจะเกิดจากการรักษาได้นะคะแต่ว่าหากพบเนิ่นๆเนี่ยเราควรปรึกษาแพทย์เพื่อรักษาอาการก่อนนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญหากคนในครอบครัวนะคะมีประวัติโรคหัวใจให้รีบไปรักษาก่อนนะคะ สาเหตุนะคะที่คนจะสามารถเป็นโรคหัวใจได้ก็คือขึ้นอยู่กับชนิดของโรคหัวใจนั้นนะคะหลอดเลือดหัวใจเนี่ยมีการเสื่อมของ อี เอ็น นะคะมีสาเหตุมาจาก ไม่ชัดเจนพบว่าเออมันสัมพันธ์กับปัจจัยต่างๆนะคะโดยปัจจัยก็แบ่งเป็น เอ่อสองประเภทนะคะก็คือปัจจัยที่ควบคุมแล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะหรือว่าปัจจัยที่เสี่ยง ที่ควบคุมไม่ได้นะคะก็คือเช่นอายุนะคะเพศนะคะหรือว่าประวัติของคนในครอบครัวที่เป็นนะคะอันนี้ก็คือเกิดจากอายุที่เป็นนะคะหรือว่าปัจจัยอันแรกก็คือปัจจัยที่ปรับเปลี่ยนไม่ได้นี่ก็คือสามารถเกิดในแรกเกิดนะคะเราสามารถป้องกันได้นะคะปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจมีอะไรบ้างก็คือหนึ่งอายุเลยนะคะการมีอายุ <coughs> มากขึ้นนะคะก็เสี่ยงของ เขาเรียกว่าหลอดเลือดแดงมันเสียหายหรือว่ามันตีบมันตันได้นะคะแล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงนะคะก็คือหัวใจของเราทำงานหนักอยู่ตลอดเวลามันสามารถอ่อนแรงได้นะคะ อันที่สองก็คือเพศนะคะผู้ชายเนาะทั่วไปก็จะมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจมากกว่านะคะผู้หญิงนะคะจะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น หลังหมดประจำเดือนนะคะของผู้หญิงนะ ปัจจัยที่สามก็คือปัจจัยทางพันธุกรรมนะคะอันนี้ก็ถ้าพันธุกรรมเป็นนะคะครอบครัวในสมาชิกเป็นนะคะก็เราก็สามารถเป็นได้นะคะก่อนอายุอ่ะบางคนนี่เป็นอายุห้าสิบห้าแล้วนะคะ สำหรับผู้ชายนะส่วนผู้หญิงก็ประมาณหกสิบห้าขึ้นไปนะคะ ปัจจัยที่ต่อไปนะคะก็เป็นการสูบบุหรี่นะคะสารนิโคตินนะคะทำให้หลอดเลือดหัวใจนะคะที่ทำงานนะคะมีภาวะหดตัวนะคะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะในร่างกายทำลายเยื่อบุ ชั้นใน <coughs> ทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจได้ง่ายนะคะเกิดจากอาการหัวใจวายพบได้บ่อยในผู้สูบบุหรี่มากกว่าผู้ที่ไม่สูบบุหรี่ นะคะนี่ก็จะเป็นปัจจัยทำให้คนที่สูบบุหรี่สามารถเป็นโรคหัวใจได้นะคะ การกินอาหารผิดๆก็ มีส่วนนะคะอย่างเช่นอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวนะคะพวกเกลือนะคะน้ำตาลและคอเลสเตอรอลสูงนะคะสามารถทำให้เกิดโรคหัวใจได้นะคะ อันต่อไปความดันโลหิตสูงเห็นไหมคะความดันโลหิตสูงก็ไม่สามารถควบคุมได้จะส่งผลให้หลอดเลือดแดงแข็งตัวแล้วก็หนาขึ้นคือไขมันไปเกาะตามผนังหลอดเลือดนะคะมันก็เลยทำให้ มีภาวะความดันสูงนะคะอันนี้ก็ทำให้หลอดเลือดมันแคบลงนะคะ ต่อไประดับคอเลสเตอรอลสูงนะคะคอเลสเตอรอลถ้าสูงเกินนะคะพวกชนิดที่มีความหนาแน่น แอล ดี แอล นะคะความ ไขมันดีไขมันเลวนั่นแหละนะคะสามารถเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจได้นะคะต่อไปโรคเบาหวานนะคะเบาหวานนี่คือเป็นโรคที่มีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจสูงที่สุดนะคะต่อไปเป็นโรคอ้วนนะคะน้ำหนักเกินมักจะทำให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจสูงมากนะคะเพราะว่ามันมีไขมันไขมันด้วยนะคะแล้วก็มีเบาหวานกลุ่มเสี่ยงด้วยนะคะ อันต่อไปก็คือการขาดการออกกำลังกายนะคะบางคนเนี่ยไม่ยอมออกกำลังกายนะคะก็ออกกำลังกายนี่ก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับปัจจัยต่างๆนะคะเช่นเบาหวานความดันนะคะเพิ่มความเอ่อเขาเรียกเสี่ยงต่อโรคหัวใจด้วยนะคะเราต้องเอ่อหมั่นออกกำลังกายนะคะถ้าเราขาดการออกกำลังกายเนี่ยคือหัวใจจะทำงานหนักนะคะ ต่อไปความเครียดนะคะความเครียดก็เป็นปัจจัยเสี่ยงทางด้านจิตใจนะคะจะส่งผลไปกระตุ้นระบบประสาทนะคะทำให้กระตุ้นการทำงานของหัวใจให้เต้นผิดจังหวะแล้วก็หลอดเลือดที่มันผิดปกตินะคะทำให้เกิดอาการของโรคหัวใจมากขึ้นนะคะบางคนเครียดพักผ่อนได้ไม่ดีนะคะอันนี้ก็มีส่วนทำให้หัวใจทำงานหนักด้วยนะคะ ต่อไปสุขภาพฟันไม่ดี มันเกี่ยวกันยังไงกับฟันนะคะก็รายงานแพทย์เขาถึงถึงบอกว่าโรคฟันและเหงือกอักเสบมันสัมพันธ์กับการทำงานของโรคหัวใจด้วยนะคะใครมีปัญหาฟันฟันอักเสบเนี่ยใช่หมดเลยนะคะมันมีทำให้เกี่ยวกับภาวะหัวใจทำงานหนักด้วยนะคะภาวะแทรกซ้อนของโรคหัวใจนะคะก็มีอะไรบ้างก็คือภาวะหัวใจล้มเหลวนะคะคนที่มีภาวะหัวใจล้มเหลวเนี่ยก็จะมีภาวะแทรกซ้อนได้บ่อยที่สุดเลยของหัวใจนะคะเมื่อหัวใจเกิดขึ้นนะคะมีอาการสูบฉีดของเลือดไม่เพียงพอนะคะหรือว่า ต่อความต้องการของร่างกายนะคะหัวใจก็สามารถล้มเหลวได้นะคะเป็นผลจากหัวใจหลายประเภทรวมถึง ความบกพร่องของหัวใจนะคะแล้วก็หลอดเลือดกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะโรคหัวใจนะคะแล้วก็การติดเชื้อที่หัวใจด้วยนะคะอันที่สองก็คือหัวใจวายนะคะหากเกิดมีภาวะหลอดเลือดอุดตันนะคะกระทันหันทำให้หัวใจวายได้ก็คือการไฟฟ้าไฟฟ้าที่หัวใจมันเต้นนะคะอาจจะผิดปกติจนทำให้เกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะ ต่อไป อันที่สามก็คือโรคหลอดเลือดสมองนะคะคนที่มีภาวะหลอดเลือดสมองคือปัจจัยที่สามารถนำไปสู่โรคหลอดเลือดสมองตีบนะคะซึ่งเกิดเมื่อหลอดเลือดแดงไปเลี้ยงสมองของเราแคบลงนะคะแล้วก็ถูกปิดกั้นทำให้เลือดเข้าสู่สมองไม่เพียงพอนะคะก็จะทำให้สมองขาดเลือดนะคะส่วนที่สี่นะคะหลอดเลือดแดงโป่งพองนะคะอันนี้ก็เป็นภาวะแทรกซ้อนที่ร้ายแรงมากเหมือนกันนะคะสามารถเกิดขึ้นได้ที่ไหนบ้างก็คือทุกที่ในร่างกายนะคะหากหลอดเลือดแดงโป่งพองส่วนไหนทำให้เกิดภาวะหลอดเลือดแดงนะคะภายในอย่างมากเนี่ยก็คือและรวดเร็วก็เกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะคะ ต่อไปอันที่ห้านะคะหลอดเลือดส่วนปลายนะคะคือคือหากเป็นหลอดเลือดส่วนปลายเนี่ยสิ่งนี้ก็จะทำให้เขาบอกว่าทำให้เกิดอาการชาปลายมือปลายเท้านะคะปวดแล้วก็ชาเมื่อออกแรงนะคะเหตุผลก็คือเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ไม่เพียงพอนะคะแล้วก็หากอุดตันก็มีอาการตายได้ง่ายนะคะเขาถึงให้ยา ละลายลิ่มเลือดหรือว่ายาละลายการ อุดตันของลิ่มเลือดนะคะพวกยาฟาวาฟารินทั้งหลายนะคะ อ่าอันที่หกก็คือภาวะหัวใจหยุดเต้นกระทันหันอันนี้อันตรายมากนะคะหมอเคยเป็นนะคะ ก็ภาวะนี้คือสูญเสียการทำงานของหัวใจนะคะการหายหัวใจเนี่ยคืออย่างหมดสติอย่างกระทันหันอันนี้หมอถึงหมอเป็นยังไม่เยอะนะคะแต่ว่าเรามากินยาของเราก่อนนะคะอาการถึงดีขึ้นนะคะซึ่งมักจะเกิดจากหัวใจเต้นผิดจังหวะร้ายแรงนะคะแล้วก็ภาวะหัวใจหยุดเต้นเนี่ยกระทันหันเนี่ยเป็นภาวะฉุกเฉินนะคะแล้วก็หากไม่สามารถเขาเรียกว่าไม่ได้รับการ พยาบาลหรือว่ารักษาทันทีเนี่ยก็จะส่งผลทำให้หัวใจตายกระทันหันเลยก็คือกล้ามเนื้อหัวใจตายไม่ทำงานนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคหัวใจหยุดเต้นกระทันหันเนี่ยก็คือพวก heart attack ที่ที่หมอเป็นนี่แหละนะคะก็สามารถตายภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงอย่างที่หมอเคยคุยไว้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลหัวใจเราก่อนนะคะวิธีป้องกันเราจะป้องกันยังไงนะคะวิธีการป้องกันก็ขึ้นอยู่กับชนิดของโรคนะคะไม่ว่าเราจะเป็นโรคหัวใจ เอ่อเส้นเลือดหัวใจอุดกั้นหรือว่าโรคโรคหัวใจติดเชื้อต่างๆหรือว่าหัวใจหยุดเต้นกระทันหันนะคะก็สำหรับโรคหัวใจเนี่ยคือแม้จะไม่มีสาเหตุนะคะ อ่าอย่างที่แท้เขาเขาเรียกว่าสาเหตุอย่างที่เราควบคุมได้ดีก็จะช่วยลด โรคหลอดเลือดนะคะหัวใจลงมาได้อย่างเช่นเราเราเลี่ยงนะคะกินของมันของทอดนะคะหรือว่าควบคุมความดันโลหิตไม่ให้สูงเกินมาตรฐานหรือควบคุมคอเลสเตอรอลนะคะหรือว่าเบาหวานนะคะออกกำลังกายสม่ำเสมออย่างน้อยสามสิบนาทีนะคะอย่างของหมอนี่คือหมอออกทุกสิบ สิบห้านาทีพอละนะคะแค่แค่ cardio นะคะให้หัวใจเราทำงานได้สูบฉีดเลือดบ้างนะคะแล้วก็รับประทานอาหารที่มีเกลือนะคะไขมันต่ำนะคะอย่าเขาเรียกว่ารับประทานอาหารพวกนี้มันจะเค็มและทำให้บวมนะคะคุมน้ำหนักไม่ให้เกินมาตรฐานนะคะลดความเครียดด้วยนะคะแล้วก็ฝึกสุขอนามัยที่ดีนะคะหรือระบบขับถ่ายของเรานี่แหละนะคะการวินิจฉัยนะคะทำไมแพทย์ถึงวินิจฉัย ว่า คนไข้เคสนี้เป็นโรคหัวใจนะคะก็ต้องสอบถามประวัติคนไข้ก่อนนะคะโดยวินิจฉัยจากอาการของคนไข้นะคะแล้วก็ ครอบครัวนะคะมีการเอ็กซเรย์นะคะตรวจเลือดนะคะแล้วก็ การตรวจคลื่นไฟฟ้านะคะเราจะรู้จากการตรวจคลื่นไฟฟ้าของหัวใจนะคะก็คือ การตรวจดู อ่า อี เค จี สิบสอง ลีดนะคะก็คือเป็นการตรวจดูว่าหัวใจมันเต้นผิดจังหวะไหมนะคะมันจะมีกราฟขึ้นนะคะของตอนนั้นของหมอได้ตรวจ อี เค จี สิบสอง ลีดนี่แหละแล้วหมออ่านกราฟเป็น ไงคะถึงรู้ว่าตัวเองเป็น heart attack แต่ว่าหมอที่โรงพยาบาลที่หมอไปรักษา เขาก็อ่านเหมือนหมอนี่แหละนะคะก็คือ heart attack เหมือนกันนะคะเพราะว่าเอ่อ heart attack เป็นโรคที่หัวใจหยุดเต้น กระทันหันนะคะเป็นโรคที่น่ากลัวที่สุดนะคะแต่ว่าไม่มียารักษานะคะ เราถึงต้องดูแลรักษาเองนะคะ โรคนี้ไม่มียารักษานะคะอันที่สองนะคะเราจะรู้ได้ไงก็คือเครื่องบันทึกไฟฟ้าหัวใจยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือว่าเขาเรียกว่า ambulatory นะคะก็คือ อี เค จี นั่นแหละแต่ว่าเอ่อ อี เค จี แบบเขาเรียกว่า ติดติดสี่ส่วนนะคะติดที่หน้าอกเราเนี่ยแหละนะคะแต่ว่าดูบนจอนะคะจะเห็นว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะเป็นระยะระยะนะคะอันนี้คือเราจะเจาะ คนไข้จะอยู่บน เอ่อเขาเรียกว่าอยู่ อยู่อยู่ที่เตียงนี่แหละแต่ว่าคลื่นหัวใจมันไปอยู่ที่จอของเจ้าหน้าที่พยาบาลโน่นนะคะหรือเป็นการติดเครื่องบันทึกไฟฟ้าหัวใจเป็นอุปกรณ์ อี เค จี นั่นแหละนะคะ อี ซี จี นะคะแบบพกที่สามารถใส่เพื่อบันทึกจังหวะการเต้นของหัวใจนะคะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่ว่าตรวจสอบหัวใจการเต้นนะคะมันก็จะมีสำหรับติดตัวคนไข้นะคะมันก็จะบันทึกไว้นะคะแล้วก็เอาไปส่งให้เจ้าหน้าที่พยาบาลนะคะมันเป็นเป็นแบบอัตโนมัติอะค่ะเนาะแล้วก็คนที่เป็นโรคหัวใจเขาจะรู้อะค่ะเนาะต่อไปอันที่สามนะคะการตรวจหัวใจด้วยคลื่นความถี่สูงนะคะเขาเรียกว่าเหมือน เอ็กโค นะคะก็ การตรวจหัวใจด้วยคลื่นความถี่สูงเนี่ยก็เป็นการทดสอบคลื่นเสียงสะท้าเอ่อเขาเรียกว่าสะท้อนหัวใจนะคะเพื่อสร้างภาพแล้วก็วัดโครงสร้างของหัวใจโดยละเอียดนะคะแล้วก็การทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจ แล้วก็ผนังกั้นแล้วก็ผนังหุ้มหัวใจด้วยนะคะการกั้นระหว่างขึ้นลงขึ้นลงนะคะเป็นข้อต่อนะคะระหว่างกันนะคะต่อไปอันที่สี่ก็คือ เอ่อ stress test นะคะคือเป็นการวินิจฉัยหัวใจด้วยวิธี stress test นะคะก็เป็นการทดสอบเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจก็เป็นเขาเรียกว่า ออกกำลังกายหรือยาแล้วก็วัดการสนองชีพจรนะคะที่เอ่อที่โรงพยาบาลที่หมออยู่นะคะก็จะเขาจะให้คนไข้เดินก่อนนะคะแล้วก็จะดูว่าเวลาคนไข้เดินทีละนิดทีละนิดเนี่ยหัวใจเต้นเป็นยังไงผิดจังหวะไหมหรือว่าเขาให้เดินเหมือนจ็อกกิ้งค่ะเป็นเครื่องออกกำลังกายแต่ว่ามีเครื่องตรวจหัวใจด้วยนะคะอันนี้ก็เอ่อถ้ามันมันจะไม่เห็นเนาะแต่ว่าหมอเคยเห็นหมอเคยเคยเคยเทสคนไข้แบบนี้นะคะแล้วก็พวก เอ็กโค ก็จะเป็นการวินิจฉัยหลอดเลือดนะคะหัวใจในภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะก็ประเมินสภาพของหัวใจนะคะว่าหัวใจมีสมรรถภาพดีไหมนะคะผนังหัวใจและหลอดเลือดเต้นหรือว่าทำงานเป็นจังหวะไหมนะคะอันนี้ก็เขาใช้เครื่องเอานะคะ ต่อไปอันที่ห้าการสวนหัวใจนะคะก็คือเป็นการใส่ท่อสั้นๆเข้าไปที่หลอดเลือดดำนะคะหรือว่าหลอดเลือดแดงนะคะบริเวณที่ขานะคะเพื่อทำให้เขาเรียกว่า เอ่อหัวใจเนี่ย ในหัวใจโดยตรงนะคะหรือว่าการวินิจฉัยของหัวใจเนี่ยโรคลิ้นหัวใจนะคะหรือผนังกั้นหัวใจผิดจังหวะหรือหัวใจพิการนะคะบางเอ่อเขาอาจจะเรียกเป็นบายพาสนะคะการสวนหัวใจนะคะหมอไม่แน่ใจนะ อันที่หกนะคะก็คือการสแกนแบบเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะคะเอ่อก็คือการทำ ซี ที สแกนนะคะถ้าเป็น ซี ที สแกนเนี่ยคือเป็นการทดสอบการเอ็กซเรย์เพื่อสร้าง เอ่อเขาเรียกว่าโครงสร้างของหัวใจโดยละเอียดเลยว่าเราจะวัดว่าเอ่อคนไข้มีหัวใจเขาเรียกว่ามีเอ่อหินปูนเกาะที่หัวใจไหมนะคะแล้วก็หลอดเลือดหัวใจทำงานได้ดีไหมนะคะแล้วก็เขาจะฉีดสารทึบเข้าไปเพื่อดูว่ามันมีเอ่อหินปูนเกาะไหมนะคะอันนี้ก็หลอดเลือดแดงแล้วก็หลอดเลือดของปอดนะคะมันจะเชื่อมกันนะคะแล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าวินิจฉัยหลอดเลือดต่างๆเนี่ยมันจะมีความผิดปกติยังไงนะคะเขาจะดูที่ผนังกล้ามเนื้อของหัวใจแล้วก็ผนังหัวใจด้วยนะคะส่วนมากวิธีการรักษานะคะการรักษาก็ขึ้นอยู่กับประเภทของโรคหัวใจนะคะก็คือเอ่อเราปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตนะคะบางคนเนี่ยคือวิธีการรักษาหัวใจเนี่ยเป็นวิธีที่ช่วยลดความเสี่ยงของหัวใจได้ด้วยการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพเห็นไหมคะลดอะไรบ้างลดการรับประทานอาหารที่มีน้ำตาลสูงนะคะมีเกลือโซเดียมสูงนะคะไขมันอิ่มตัวสูงนะคะมีอะไรบ้างก็คือพวกน้ำมันทั้งหลายนะคะคอเลสเตอรอลสูงนะคะพวกกะทิทั้งหลายนะคะอ่ารับประทานอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวแทนนะคะเพิ่มการรับประทานผักและผลไม้หลายๆชนิดออกกำลังกายสม่ำเสมออย่างน้อยก็หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อยนาทีต่อสัปดาห์นะคะงดสูบบุหรี่ด้วยนะคะส่วนยานะคะงดสูบบุหรี่แอลกอฮอล์นะคะยานะคะหากปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตอย่างเดียวนะคะไม่เพียงพออาจจะให้แพทย์เนี่ยจ่ายยาเพื่อควบคุมโรคหัวใจได้ด้วยนะคะแล้วก็ประเภทของโรคหัวใจนะคะนอกจากนี้นะคะโรคหัวใจข้างต้นนะคะก็ยังเปลี่ยนวิถีการใช้ยาแล้วยังมีวิธีรักษายาอื่นๆได้หลายวิธีนะคะอาจจะรักษาด้วยหัตถการหลอดเลือดหรือการผ่าตัดนะคะบางคนก็อาจจะไปผ่าตัดทำบายพาสนะคะหรือว่าทำบอลลูนนะคะเพื่อให้หลอดเลือดหัวใจขยายนะคะโดยใช้ขดเลือดลวดนะคะแล้วก็การขยายลิ้นหัวใจตีบโดยบอลลูนเหมือนกันนะคะหรือการใช้นิ้ว เอ่อใช้ลิ้นหัวใจเทียมนะคะไปผ่าตัดเอานะคะต่อต่อลิ้นหัวใจที่มันตีบนะคะที่เสื่อมสภาพนะคะแล้วก็โดยการสอดใส่ผ่านทางหลอดเลือดนะคะหรือการปิดผนังกั้นหัวใจที่รั่วอยู่ด้วยอุปกรณ์นะคะบาง ในในโรงพยาบาลบางที่ก็จะมีนะคะด้วยอุปกรณ์ที่พิเศษผ่านทางหลอดเลือดเอานะคะหรือว่าการจี้หัวใจที่มันผิดจังหวะด้วยนะคะโดยใช้ไฟฟ้าความถี่ก็คือเป็นการจี้โดยใช้ไฟฟ้านะคะเหมือนเหมือนเราปั๊มหัวใจคนไข้แต่ว่าเป็นการใช้ไฟฟ้าจี้เอานะคะ ต่อไปก็เป็นการผ่าตัดกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจนะคะก็คือทำเหมือน pacemaker นะคะเป็นการกระตุ้นนะคะโดยใช้เครื่องกระตุ้นที่อยู่ข้างนอกแต่ว่าใส่สายเข้าไปข้างในเพื่อกระตุ้นการทำงานของหัวใจนะคะแล้วก็การผ่าตัดฝังเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติอันนี้ก็เป็น pacemaker เหมือนกันนะคะก็ผ่าตัดฝังเครื่องกระตุ้นนั่นแหละนะคะแล้วก็การผ่าตัดหลอดเลือด หัวใจโดยใช้หลอดเลือดของผู้ป่วยเองนะคะอันนี้ก็ทำบายพาสนะคะโดยใช้เส้นเลือดใหญ่จาก รู้สึกขานะคะเอามาใส่ให้คนไข้เองนะคะเขาเรียกว่าเป็น เอ่อ coronary artery bypass นะคะก็คือ เขาเรียกว่า เป็นเคสที่ทำบายพาสที่เป็น surgery นะคะก็คือเข้าในห้องผ่าใหญ่นะคะอันนี้ต้องได้ไปผ่าที่โรงพยาบาลเชียงใหม่นะคะ ส่วนดอกโนนนะคะการผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจเทียมนะคะอันนี้ก็จะเป็นการรักษา นะคะหรือเวชศาสตร์ฟื้นฟูเราสามารถรักษาได้ไหมได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นสมุนไพรนะคะก็สามารถช่วยกลับมาให้ร่างกายแข็งแรงได้ไหมได้ค่ะก็โดยวิธีการใช้เวชศาสตร์ฟื้นฟื้นฟูหรือว่ากายภาพนะคะหรือว่าเอ่อทำให้ปัจจัยการเสี่ยงต่อคนที่เป็นโรคหัวใจได้นะคะก็คือทำให้หัวใจทำงานได้ดีขึ้นด้วยนะคะหรือว่าลดปัจจัยการเสี่ยงของโรคหัวใจได้ดีด้วยนะคะแล้วก็ ช่วงแรกๆนี่คือก็จะอยู่ในความดูแลของแพทย์ก่อนนะคะหรือว่านักวิชาการบำบัดนะคะหรือว่าแพทย์ที่สามารถดูแลคนที่เป็นโรคหัวใจได้นะคะส่วน เราใช้สมุนไพรรักษายาคนที่เป็นโรคหัวใจได้ไหมได้ค่ะทุกวันนี้นะคะหมอเป็นโรคหัวใจเหมือนกันนะคะหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะอันนี้ก็ทำไมถึงรักษาได้นะคะมันก็จะช่วยเอ่อเปิดทางเดินของโลหิตของเรานะคะส่วนไหนยาสีอะไรที่ช่วยเปิดโลหิตทางเดินของเรา คะอ่ะ จุดสำคัญก็คือส่วนที่ช่วยเปิดโลหิตทางเดินของหัวใจที่ทำงานนะคะก็จะเป็นวรรณภานะคะวรรณภาจะเป็นยาฤทธิ์ร้อนนะคะจะช่วยสลายไขมันที่อยู่ตามหลอดเลือดของเรานะคะทำให้ ไขมันที่อยู่เกาะตามหลอดเลือดเนี่ยมันจะสลายไปนะคะทางลำไส้นะคะหรือว่าทางปัสสาวะนะคะหรือว่าทางผิวหนังเรานะคะแล้วก็ช่วยขับของเสียออกด้วยนะคะแล้วก็สลายไขมันแต่อาจจะใช้เวลานะคะ ใช้เวลานานหน่อยนะคะสามเดือนหกเดือนสามปีนะคะอย่างของหมอใช้เวลาสามปีนะคะหมอกินยามาต่อเนื่องสามปีแล้วนะคะแล้วก็ส่วน ช้างสารนะคะช้างสารจะช่วยในเรื่องอะไรจะช่วยในเรื่องหัวใจ ที่บำรุงหัวใจไม่ให้หัวใจเราวายนะคะเพราะมันมีมันมีเอ่อมันมีตัวยาอะไรมันมีเกสรทั้งห้านะคะไอ้เกสรทั้งห้านี่แหละบำรุงหัวใจของเราเกสรมีอะไรบ้างก็คือพวกดอกไม้ทั้งหลายที่อยู่ในของเรานะคะมันจะมีอยู่ในใบสรรพคุณยาของเราสีฟ้ากับสีชมพูลองไปอ่านดูนะคะเกสรพวกนั้นนะคะจะช่วยในเรื่องบำรุงหัวใจนะคะแล้วก็โกฐทั้งห้าที่อยู่ใน เอ่อ กำลังช้างสารของเราจะช่วยบำรุงจับปอดหัวใจม้ามนะคะเครื่องในทุกอย่างนะคะที่อยู่ข้างในของเราไม่ว่าจะไตนะคะช่วยได้หมดเลยนะคะอันนี้ก็ สมุนไพรของเราสามารถช่วยได้นะคะตอนนี้เคสตัวอย่างของ ของบริษัทมีไหมมีค่ะก็หมอนี่แหละนะคะเป็นเคสตัวอย่างเลยหมอตั้งแต่หมอทานครั้งแรกนะคะอาการดีขึ้นนะคะอาการเหนื่อยหอบที่ที่ปกติหมอหัวใจจะเต้นผิดจังหวะใช่ปะคะเสร็จแล้วทีนี้มันจะมีอาการเหนื่อยนะคะมันหายใจไม่สะดวกนะคะเวลาเดินไกลๆนี่ไม่ได้เลยมันจะมีเหนื่อยหอบมากอาการเหมือนคนเป็นเป็นที่ที่หมอกล่าวมาทั้งหมดเลยนะคะจากนั้นก็หมอมาทานยานะคะภายในหนึ่งเดือนอาการของหมอดีขึ้นเลยอาการเหนื่อยหอบสามวันแรกดีขึ้นเลยนะคะแต่ว่าหัวใจยังเต้นผิดจังหวะอยู่นะคะหลังจากนั้นเราก็ทานมาต่อเนื่องเพราะว่าคือเรากลัวที่จะกลับมาเป็นอีกนะคะเพราะว่าโรคนี้ไม่มียารักษานะคะ หายามาทุกอย่างแต่ไม่เจอนะคะยาโรงพยาบาลยาแผนปัจจุบันยังไม่มียารักษาแต่ทีนี้ทำไมหมอมารักษากับ ยากำลังช้างสารและวรภาของฟ้าหลวงของเราแล้วดีขึ้นนะคะอันนี้ก็ทำให้ระบบหลอดเลือดเราดีขึ้นด้วยนะคะมันจะช่วยสลายไขมันที่เกาะตามหลอดเลือดของเราทำให้การทำงานของหลอดเลือดดีขึ้นด้วยนะคะแล้วเราก็จำกัดอาหารแล้วหมอก็ออกกำลังกายด้วยนะคะมันก็มีผล รวมโดยดีทำให้เรามีร่างกายที่แข็งแรงขึ้นนะคะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะกำลังช้างสารของเราสามารถช่วยได้แล้วก็วรรณภาสามารถช่วยได้นะคะอันนี้ก็คนที่ป่วยเจ็บป่วยนะคะทำไมหมอถึงให้ ยาที่บำรุงหัวใจของเราเนี่ย กำลังช้างสารและวรรณภาให้ทีละห้าห้าซีซีนะคะทีนี้เราให้ห้าซีซีเพราะว่าเราให้ทีละนิดก่อนนะคะเราจะไม่ให้คนไข้เยอะนะคะถ้าเกิดว่าให้คนไข้เยอะคนไข้ที่เป็นโรคหัวใจเนี่ยเขาจะทำให้มีภาวะใจสั่นนะคะถ้าเกิดว่าเราให้เยอะเนี่ยถ้าเกิดเขาใจสั่นมาเราจะแก้ไม่ได้นะคะจำไว้ว่าถ้าเกิดจะให้เขาเยอะเกินไปเราต้องให้เขาทานน้ำเยอะๆระหว่างที่เขาทานน้ำเยอะๆต้องอยู่ในสายตาของเรานะคะห้ามไปไกลจากคนไข้ต้องเฝ้าคนไข้ก่อนนะคะนี่ก็เป็นผลโดยรวมสำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจนะคะ